ครับผมอันไม่อีกตัวหนึงใส่หลัก ไม่มาเนี่ยเปิดให้เล่าเนี่ย โรเทสเอากินเบียร์ย่อมใจจักแก้วระวัง
ฝากเนี่ยฝากตัวด้วยครับผม
เป็นเจ้าของโรงงานน้ำดื่มอยู่อำเภอภูเขียวครับ
ครับผมน้ำดื่มทิพย์เจริญครับผม
จังไหนก็คิดอยากมาลองเพลง
คิดมวนในใจครับ
ฝากผลงานเพลงครับผมสามผลงานเพลงวันนี้จังว่าโจโจให้พี่น้องเขาในมวนเพลงแรก
กองจองแกงแกงครับ
สายมวนสายเมา
แมนครับอีกสื่อหนึ่งครับ
ครับ
ลองเบิ่งครับ
ฝากด้วยครับเด้อยศภูเขียวครับผม
ลองถือว่าถือยังไงกันเต้นไปรถครับผม
ต้องให้มันถือตัว
โอเคอาจารย์ด่วนซอยเลยครับผม
อ่ะ อันแนะนำตัวกันว่าเมื่อนี้เป็นนักร้องที่เพิ่นเป็นนักธุรกิจก็อยู่ในวงการเดียวกันครับผมอยู่ในวงการเดียวกันเป็นผู้สนับสนุนวงมาริล่าประเด็นทั้งไหนก็จะได้รับเกียรติจากพี่ยศภูเขียว ว่าจะเป็นเรื่องทุนทรัพย์
ครับ
กำลังแรงใจ
ครับ
23 มีนาจะไปแสดงอยู่บ้านเรา
ครับผม
จ้างมาริล่าวงใหญ่ไปเล่น
แมน
ครับผม จะเริ่มนะครับเริ่มฝากผลงานมาริล่าขอนแก่นในรูปแบบเพราะว่าจะเป็นระวงย้อนยุคคอนเสิร์ตนะครับผม พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาอยากได้ระวงย้อนยุคก็ติดต่อได้
เพลงที่สีห้องตอนนี้สีออก ซิงเกิลออกใน YouTube วัน
YouTube เมื่อ
วันที่9
วันที่9
แมนครับวันที่9นี้
จะเริ่มติดตามครับผมค่าย
อย่าลืมติดตามช่อง
ยศมิวสิก
ยศภูเขียวมิวสิกครับผม
ชื่อผลงานเพลงมา
กองจองแกงแกงครับ
หรือสายมวลสายเมาครับผมเอาจวดครับอาจารย์ครับ
เชิญรับฟังครับผม
เอามาเต้นซอยกันนะเวทีครับ
มวนต้องกันครับผม กองจองแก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 งกองจอง บ่แม่นสามหัวไข่ทอง บ่แม่นสายถึงสายเจงสายเกาะ หาลอง หาเบา หาลอหาเล่นเป็นหนูเด็กน้อย ไปกะว่าข่อยบ่มีของเอา บ่แม่น วุ่นวายไอ้พวกปากลายแล้วแต่สีเมาบ่ได้เอาไผมาซื้อดอกเราเงินลอยขายเขาอีพ่ออีแม่ซื้อแน่เส้นแน่เบิดเดือนเบิดปี ข่อยพอยังโสดอยู่ยังสันโดดลูกเมียบ่มีมักเมาแต่น้อยอ่อนใจบ่อยให้หัวใจอิสระเสรีมักเมามักเต้าแท้ๆมักเมามักเต้าแท้ๆหน้าห้านรถแห่บ่เลิกบ่หนีเป็นมักเมาแต่ดีกรีเป็นมักเมาแต่ ดีกี่ไผว่าบ่ดีก็แล้วแต่เขาตัว ความเมาบ่ได้หมายถึงชั่ว
บ่ได้ชั่ว
ความเมาบ่ได้หมายถึงชั่ว เมาซะข่อยตัว บ่ได้ดักหัวผู้ใดเด้ล่ะ กองกองแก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 งกองกอง บ่มีไผมองหลังได้ บ่มัน พอใจเอาคนดี ส่วนตัวอ้อยดี
ขอบคุณหลายๆ ครับ
มีแต่ม่วนกับเมา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ฝากคนแฟนเพลงหน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
คันข่อยเมาตรงข่อยเมือบ้านเลยนะ
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ข่อยมันยังหนุ่มยังโสดอยู่อย่างสันโดษ ลูกเมียบ่มี
เอาจังเอา
ต้องก่อนนะ
อิสระเสรี ข่อยมันยังหนุ่มยังโสด
อยู่อย่างสันโดษ ลูกเมียบ่มี มักเมามักเต้าแท้ๆ นะ รถแห่บ่เลิกบ่มี แม่นมักเมาแต่ดีกรี แม่นมักเมาแต่ดีกรี ไผว่าบ่ดีก็แล้วแต่เขาตัว บ่เมาบ่ได้หมายถึงชั่ว บ่เมาบ่ได้หมายถึงชั่ว เมาซะข่อยตัว บ่ได้ดักหัวผู้ใดได้ล่ะ แกงแกงแกงกองกอง บ่มีไผมองบ่รับบ่ได้ บ่ผู้ใดบ่
เช็ดตัวเจ้าไป
เอาคนดี ส่วนตัวข่อยดี สิมีแต่ม่วนกับเมา ขอโทษหลายๆ ครับผม จำเนื้อบ่ได้ ตื่นเต้นครับผม ตื่นเต้นอย่างหนักเลยครับ ตื่นเต้นพี่ผู้หญิงนี่แหละครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ มาลัยน้ำใจนะ
หาผู้สาวหน้าเวทีเลย หาผู้สาวหน้าเวทีเนี่ย ผู้สาวหน้าเวทีใจบ่ ใจบ่
ใจบ่ ผู้สาว ใจบ่เนี่ย
ขอเสียงคนใจนะครับผม
ผู้สาวบ่ใจ
ผู้สาวบ่ใจครับ
ครับ ครับผม โอเคครับผม ได้เลยครับผม ฟังต่อครับ ผู้สาวบ่ใจครับผม เป็นจังหวะลำเต้ยลำ
ฝากทีมงานยศภูเขียวครับผม เพลงนี้ชื่อว่า ผู้สาวบ่ใจครับผม ใจบ่ ใจบ่
ใจบ่ อยากบอกลาคือบ่มาเว้าต่อหน้าอ้าย ส่งเฟซไลน์มาบอกกันดอกแท้ดอก ใจบอกกล้าสิมาข้างหน้าแม่นบ่ จึงฝากคำลาหน้าจอ นี่ละเนาะเจ้าคนบ่ใจ นี่ละเนาะเจ้าคนบ่ใจ คือบ่ขึ้นที่เราได้เริ่มคบกัน แต่ละวันอ้ายคอยดูแลใช่ไหม อยาก ได้หยัง อ้ายมีแหล่งหามาให้ พอถึงวันเจ้าจะไป ต้องอาศัยทางไลน์บอกลา ต้องอาศัยทางไลน์บอกลา บ่เสียใจ ที่อ้ายละไปมีเขา คนจั่งเจ้า เชื่อใจบ่ได้ดอกนะ คันเซาฮัก มาเว้าตรงๆ ว่า ส่งเฟซส่งไลน์บอกลา อ้ายถือว่ากระจอกอีหลี อ้ายถือว่ากระจอกอีหลี
ผู้สาวบ้านนี้มีแต่ผู้งามๆ เลย
แม่สุดยอดเลยครับผม โอ้ย เด้นางใจน้ำนี่บ่อนซ้อนขึ้นมา ผู้สาวใจบ่กล้าบ่มีหม่องเชื่อถือ แต่ละมื้อบ่มีวันวางใจ แต่ก็หาใจได้บ่มีวันวาง แยกทาง แยกใจสองดวงสองเรา คือบ่มาเว้า สองเราเว้ากันตรงๆ บ่ต้องอาศัยเฟซไลน์เพื่อหาทางลง อ้ายก็จะปลงหัวใจไม่ไปวุ่นวาย ผู้สาวบ่ใจ คบไปก็เสียเวลา คนจะเข้ามาหาเราก็มีมากมาย แม่นบ่มีเจ้า คือเก่าเราบ่ถึงกับตาย เมื่อก่อนจะสาย อยู่ได้บ่ตายแน่นอน บ่ได้สะออน ดอกนาละคำลาหน้าจอ ความนึกความงอ บ่ขออะไรอาวรณ์ ขอลบเบอร์เฟซ บล็อกไลน์คนไม่แน่นอน ที่ไปหลอกลอน ชายใดตามใจบ่แคร์ ที่ไปหลอกลอน ชายใดตามใจบ่แคร์
เอาผู้ใดแอวดีกว่าหมู่ยกมือขึ้นครับผม
คนบ่แน่ละสร้างหลายเอาดี คนบ่แน่ละสร้างหลายเอาดี มันสิขอทำดีบ่มีหม่องทำ บ่ได้ซ้ำก็ได้คิดจังหลาย บ่ได้ซ้ำก็ได้คิดจังหลาย บ่เสียดายขึ้นไปตั้งใจเล่นเจ้า ให้ม่วนใจไปเลยจ้า ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสนุกสนาน
หน้าเวทีเสื้อขาวๆ นี่แม่นลูกผู้ใดเนาะ
จังหวะนี่เป็นลูกสาวใครอะเออ
ลูกสาวผู้ใด
เป็นตาขี้เป็นตาเบ้าเลยเนาะ
ที่บอกว่าเป็น
แม่นครับผม ครับผม ผลงานเพลงต่อไปครับ ลูกสาวไผครับผม
เอาลูกสาวไผครับ ลูกสาวไผ ครับ
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับผม
มันก็หัวสักกันตัวเนาะ
ตามไปเลยครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาบอลต่อครับผม
ชะ ชะ ชะ
แม่ลูกสาวไผมางามแท้เด้ กินเหล้าเมาเสหน้าสามหลังสี่ สั่งเด้อ สั่งเด้อ อยู่หน้าเวที หน้าตาก็ดี มีบ่คนจอง ปานใดเห็นไปประจำ ตั้งแต่หัวค่ำ เพิ่นหาวดองดอง โชว์เด็กโชว์ดาว ให้ผู้บ่าวมองดึกมาน อดทองหน้าอ่อนเขา โอ้ย บ่แม่นสายเลาะ มันของ อย. บ่มีหม่องเอา บ่แม่นสายเลาะ แต่สายขี้เมา ข้อยก็บ่เอา บ่เอา บ่เอา คือเขาละว่า
คนเดียวดิ
ลูกสาวไผ เขาพาไปทัวร์ เขาเอาไปทัวร์ที่ศรีธัญญา เสียดายความสวย เสียดายหน้าตา เกือบเอาผีบ้ามาเป็นแฟนแล้วเออ
ขอเสียงคนโสดหน่อยครับ โอ้ย ออนซอนหน้าเวทีเลย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ย บ่แม่นสายเลาะ มันของ อย. บ่มีหม่องเอา บ่แม่นสายเลาะ แต่สายขี้เมา ข้อยก็บ่เอา บ่เอา บ่เอา คือเขาละว่า เป็นลูกสาวไผ เขาพาไปทัวร์ เขาเอาไปทัวร์ที่ศรีธัญญา เสียดายความสวย เสียดายหน้าตา เกือบเอาผีบ้ามาเป็นแฟนแล้วเออเรา ครับ
คนสวย คนสวย
คนสวย สุดยอดครับพี่ครับ สุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณมากมายสำหรับการร่วมสนุกบนหน้าเวทีครับผมครับ สวยครับพี่
สวดๆ ให้ทีมงานยศภูเขียวครับผม